เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 57 นะคะ ข้อ 5 อ่านโจทย์พร้อมกันนะคะเด็กๆ โจทย์เขาบอกว่าตัวแทนบริษัทจำหน่ายรถยนต์แห่งหนึ่ง สำรวจจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลพบว่ามีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดพะเยา 38,497 คัน สำรวจรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดพะเยาน้อยกว่าจังหวัดลำปาง 45,600 คัน มีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดลำปางกี่คัน ค่อยๆอ่านโจทย์แล้วก็วิเคราะห์เหมือนเดิม เขาสำรวจรถอยู่2จังหวัดก็คือจังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดลำปางเนาะ ตามที่โจทย์เขาบอกทีนี้เราจะมาไล่อ่านอีกรอบนึงทีละตัว สำรวจรถยนต์ในจังหวัดพะเยาเนี่ยมี 38,497 คัน คุณครูมาร์กไว้ให้แล้ว ทีนี้เขาบอกว่ายังไงต่ออีก จำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดพะเยา น้อยกว่า คำว่าน้อยกว่าอีกแล้ว น้อยกว่าจังหวัดลำปางอยู่ 45,600 คัน ทีนี้สิ่งที่โจทย์เขาถามเด็กๆว่า มีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดลำปางกี่คัน เขาถามจังหวัดลำปาง แต่เขาบอกจังหวัดพะเยามา เด็กๆมาอ่านอีกรอบนึงคำว่าจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดพะเยาน้อยกว่าลำปาง คำนี้จะเป็นวิธีอะไรคะ จะเป็นวิธีอะไรก่อนเด็กๆจะคิดว่าเป็นวิธีอะไรเด็กๆลองคิดความเป็นไปได้ก่อน ว่า รถยนต์ของจังหวัดลำปาง หรือจังหวัดพะเยามีมากกว่ากันรถยนต์ของจังหวัดลำปางเนี่ยต้องมีมากกว่าพะเยาอยู่แล้ว แสดงว่าคำว่าน้อยกว่าของข้อนี้ต้องเป็นวิธีบวกนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า 38,497 บวกด้วย 45,606 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม สรุปอีกรอบหนึ่ง การที่เด็กๆจะหาจำนวนรถของจังหวัดลำปางนั่นน่ะ เด็กๆจะต้องเอาจำนวนรถของจังหวัดพะเยา มาบวกกับ จำนวนรถของจังหวัดพะเยาที่น้อยกว่าลำปางนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูวาดรูปแผนภาพให้ดูนะคะ เด็กๆดูแผนภาพนะคะ จังหวัดพะเยาคุณครูจะให้เป็นขีดสีแดงเนาะ จังหวัดลำปางคุณครูจะให้เป็นขีดสีเหลือง ซึ่งสีเหลืองเนี่ยจากที่เด็กๆวิเคราะห์โจทย์สีเหลืองมันต้องยาวกว่าสีแดงอยู่แล้ว ทีนี้การที่เด็กๆจะหาจังหวัดลำปางเนี่ย เด็กๆก็ต้องเอา จำนวนรถในจังหวัดพะเยา ก็คือ 38,497 มาบวกด้วยตัวที่จังหวัดพะเยาน้อยกว่าลำปางก็คือ 45,606 ก็จะออกมาเป็นจำนวนรถของจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ มาดูวิธีทำนะคะ บรรทัดแรกคุณครูก็จะได้ว่ามีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดพะเยา 38,497 คัน บรรทัดที่ 2 จำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดพะเยาน้อยกว่าจังหวัดลำปาง 45,600 คัน ซึ่งเป็นวิธีบวก และบรรทัดสุดท้ายคุณครูก็จะได้ว่ามีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดลำปางจุดๆคัน ข้อนี้เราจะมาแสดงวิธีการหาคำตอบแบบตั้งบวกให้เขาดูเลยนะคะ บวกหลักหน่วย 7 บวกกับ 6 ได้ 13 ใส่ 3 ไว้ในหลักหน่วยทด 1 ไว้ในหลัก 10 หลัก 10 9 บวก 0 ได้ 9 บวกกับตัวทด 1 เป็น 10 ใส่ 0 ไว้ในหลัก 10 ทด 1 ไว้ในหลักร้อย ต่อไปบวกหลักร้อยค่ะเด็กๆ 4 บวก 6 ได้ 10 บวกกับตัวทด 1 เป็น 11 ใส่ 1 ไว้ในหลักร้อยทด 1 ไว้ในหลักพัน ต่อไปบวกหลักพัน 8 บวกกับ 5 ได้ 13 13 บวกกับตัวทด 1 เป็น 14 แสดงว่าเด็กๆต้องใส่ 4 ไว้ในหลักพันและทด 1 ไว้ในหลักหมื่น ต่อไปบวกหลักหมื่นหลักสุดท้ายเด็กๆจะได้ว่า 3 บวกกับ 4 ได้ 7 บวกกับอีกตัวทด 1 เป็น 8 ทีนี้เด็กๆก็ได้คำตอบแล้วว่ามีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดลำปาง 84,103 คัน เด็กๆก็มาสรุปตอบข้างล่างด้วยตัวเลขไทยอีก 1 ครั้งนะคะ ข้อที่ 6 ช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2561 มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี เป็นชาวไทย 87,010 คน เป็นชาวต่างชาติน้อยกว่าชาวไทย 86,483 คน มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี เป็นชาวต่างชาติกี่คน ค่อยๆอ่านนะคะเด็กๆ คือ จากการที่เด็กๆอ่านโจทย์เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวอยู่ 2 กลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็นชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนาะ ทีนี้โจทย์เขาบอกว่ามีชาวไทยเนี่ย 87,010 คน แล้วเขาบอกว่ามีชาวต่างชาติน้อยกว่า เด็กๆเจอคำว่าน้อยกว่าอีกแล้ว ขีดไว้ก่อนนะคะ น้อยกว่าชาวไทยอยู่ 86,483 คน ทีนี้โจทย์เขาถามเด็กๆว่า มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีเป็นชาวต่างชาติ เขาถามชาวต่างชาติ แต่เขาบอกเด็กๆ ก็คือจำนวนของชาวไทย แล้วก็ชาวต่างชาติที่น้อยกว่าชาวไทย แสดงว่าคำว่าน้อยกว่าของข้อนี้เนี่ย ก็คือชาวต่างชาติต้องน้อยกว่าชาวไทย แสดงว่าข้อนี้จะเป็นวิธีอะไรคะเด็กๆ น้อยกว่าของข้อนี้ จะเป็นวิธีลบนั่นเอง แสดงว่าเด็กๆ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า เอาชาวไทยขึ้นก่อน ก็คือ 87,010 คน ลบด้วยจำนวนของชาวต่างชาติที่น้อยกว่าชาวไทยเท่าไหร่คะ 86,483 คน จะเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม นี่แหละจำนวนของชาวต่างชาติเด็กๆก็จะหาได้จากจำนวนของนักท่องเที่ยวชาวไทย ลบด้วยจำนวนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่น้อยกว่าชาวไทย ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเด็กๆ วิธีทำบรรทัดแรกคุณครูก็จะได้ว่ามีนักท่องเที่ยวเป็นชาวไทย 87,010 คน เป็นชาวต่างชาติน้อยกว่าชาวไทย 86,483 คน เป็นวิธีลบนะคะ มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีเป็นชาวต่างชาติจุดๆๆคน หน่วยของข้อนี้ก็คือคน เราจะมาแสดงวิธีการลบทีละตัว ลบหลักหน่วย 0 ลบ 3 ลบไม่ได้ 0 ต้องไปยืมหลักหน้ามา มีอยู่ 0 ยืมหลักหน้ามา 1 จะเป็น 10 หลักหน้ามีอยู่ 1 ให้เขายืมไป 1 จะลดลงเหลือ 0 ทีนี้ต่อไปหลักหน่วยลบกันได้แล้ว 10 ลบ 3 ได้ 7 ต่อไปลบหลัก 10 ค่ะ 0 ลบ 8 ลบไม่ได้ 0 ต้องไปยืมหลักหน้ามา ซึ่งหลักหน้าก็เป็น 0 อีก แสดงว่า 0 ในหลักหน้าต้องยืม 7 มา 7 ให้เขายืมไป 1 จะลดลงเหลือ 6 เราจะมาใช้เทคนิคเหมือนเดิม ถ้าเป็น 0 0 อย่างนี้ใช่ไหม แสดงว่า 0 ตัวนี้ ตัวหลักร้อยเนี่ย จะเป็น 9 และ 0 ในหลัก 10 เนี่ยจะเป็น 10 ทีนี้เราก็ลบกันได้แล้ว หลัก 10 10 ลบ 8 ได้ 2 ต่อไปหลักร้อย 9 ลบ 4 ได้ 5 หลักพัน 6 ลบ 6 ได้ 0 ไม่ต้องเขียน หลักหมื่น 8 ลบ 8 ได้ 0 ก็ไม่ต้องเขียน แสดงว่าข้อนี้ตอบ 527 คนเราก็มาสรุปตอบอีกรอบนึงนะคะว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางไปจังหวัดอุทัยธานีเป็นชาวต่างชาติ 527 คนนั่นเองค่ะ